สวัสดีจ้าพี่น้อง อิหยังล่ะ มันจะมาโอเปาะคือแท้
มันเผาบระบือ
ซื้อมันเผาไว้ให้น้องมานะ
มันเผาบ้านเรานะ
นี่พี่น้องหน่วยโอเปาะดีดี
เคยไปเก็บ
ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงงานแล้วพี่น้อง แต่ว่า มาเจอร้าน ส้มตำปลาเผาก็เลย จอดซื้อก่อน โอ้ยปลาเผา ฮะ
กินนี้เลยบ่
บ่ไปกินที่พัก
แม่ที่รักแซ่บ
นี่นี่นี่อ้ายเราขึ้นใหม่ๆนี่
บ่จะกินเอากินข้าวปุ้น
ป้องเออป้องหอยะ
ไปก่อยก็น้ำปลาแซ่บ อัน ที่แถวนี้มีตลาดบ่คะตลาดไกลบ่
ตลาด บ่มี
เอา
แต่สิเป็นพายุเลยครับตลาด อีก 10 โล
เขาเป็น ฟ้าหุ่นบ่คะ
ครับ
อ๋อโอเค
บ่สิไปซื้ออันเสื้ออันสงกรานต์ซั่นดอก
สิไปทันทีก็พายุพุ่นนะครับอีก10 โล
แม่น มีบ่ อ๋อโอเคบ่ไกลดอกซั่นนะ
ครับเป็นอำเภอพายุ
อ๋อโอเค
อืม
เป็นตาแซ่บแท้
อันนี้เด็เอาขึ้นใหม่ๆดิ
สิเอาบ่
เอาเขาสั่งน้ำตกหมูแล้ว
อ๋อ ไม่อยากกินหมูเด้
ที่แรกเขาว่าสิกินลาบหมูอ้ายแล้วว่าบ่มีก็เลยได้น้ำตกหมู
หมูกันล่ะ
แล้วก็เอาตำปูปลาร้านำด้วยอ้าย
ครับผม
รวมไปเลยนะสองถ้วย
โอ้ยถ้วยเดียวก็พอ
กินหมดแล้วสองอัน
เอาไปยังหลายแท้
เอาไปก่อนน้ำปลา
โอ้ย
กินบ่ได้กินแต่บ่ฮู้บ่ได้
แต่ว่าเส้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เศษมันใหญ่มาเห็นเศษเป็นตาแซ่บ แม่แมวเห็นพอดีแหละอ่างแล้ว
ข้าวปุ้นเส้นใหญ่ กินน้ำตำบักหุ่งแซ่บ
หากินยาก
ปลาเผา สิซื้อไปก็
พอแล้ว
ย้านนั่นเพิ่นบ่ลุกมากิน
เดี๋ยวเฮาล่ะ คันบ่ได้นอนเพิ่นนอนยาวเพิ่นบอกว่าเพิ่นสินอน นั่นเลย
นอนยัง
ก็กินข้าวแล้วเด้
ขับจาก อะไรนะเมื่อคืนเราเล่นอยู่ไหนสารคาม
ประหยัด
สารคามพยัคฆ์ มาศรีสะเกษพี่น้อง
2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ยอย่าว่า2 ชั่วโมงครึ่งโหย
ใช่
โอ้ย
แมปจับมาน่ะ2 ชั่วโมง40
เออมันเครื่องตรงไหน
เครื่องบ่ซั่นนะ
ไปจอดแวะอยู่ปั๊มน้ำมันกับแป๊บหนึ่งกับประมาณ3 ชั่วโมงเหมือนกัน
กินแล้วขึ้นฮอดบ้าน
อะไรอะ ของเขา
มันเผาของบรบือเลย มันแก้ว
อยู่หน้าโรงเรียน เอา ไม่โฟกัส
เอาไปอยู่อำเภอเมือง
บ้านโพนค้อ
อุ้ย บ้านเขาไม่ได้เอิ้นมันพอได้บ้านเขาเอิ้นมันเกี่ยว
เออ คนไทยเขาเอิ้นเกี๊ยว
ไป
คนอีสานเขาเอิ้นเผา
บอกสารบรบือสารคามเอิ้นมันแก้วหมดเลยมันแก้วบรบือหมดเลยนี่ไปอยู่นครพน ไปอยู่แถวนครพนมหรอกเขาเอิ้นมันเผาเขาเลยมันเผา
บ้านเขาเอิ้นมันเผา บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอิหยังนั่น บ้านไอ้บอยเอิ้นมันแก้ว
มันแก้ว
บ้านเขาเอิ้นมันเผา ส่วนมันแก้วบ้านเขานั่นน่ะเป็น
ก็อันนี้แหละ
ไม่ใช่ เป็นมันม่วง มันม่วงหรือมันสำปะหลัง มัน อิหยัง หาอิหยังค่ะ
มันหาพี่กับส่วนมันหาพี่
หานาที เออ นั่นแหละเขาเรียกมันไง อันนี้เขาเอิ้นอันนี้
มันแก้วอีกแบบ
คนละส่วน
เพราะมันสิหวานบ่ท่านมันท่านในเหี่ยว
ต้มก้อยซอยจุ
ก็ติดเลย
โอ้ยไปเอออาถือให้หน่อย จะไปเอาอันนี้ก่อน เอาอย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
แม่ทุ่ม
ไม่ได้ซูม มีน้ำตาลสดด้วยนะ
อันนี้คืออหยังอ่ะ คือแต่แซ่บค่ะ
อ๋อ อันนี้ ซี่โครงบ่
ครับ
มันคือเป็นตาแซ่บค่ะ
อันนี้ยังไง
อันนั้นคืออหยังน่ะ
ดินหมู
อุ้ยอยากกิน
เป็นอันนี้ได้เลยพี่น้อง เป็นยังก่อนเขาเอื้อน อบโอ่ง
โอ้
อบโอ่ง อบแบบเหลืองเลย นี่แหละที่เด็ด เห็ดคอหมูย่าง ลิ้นแสบแหละ กินมาเป็น เอาถือ ถือ เปิดอันนี้ก่อน เอาอย่างนี้นะ ประมาณนี้ ถือไว้
ว่าลงยังไงกินแต่แบบตียังเห็นเสาดามเลยดาอยู่ ผู้ใดว่าเป็นห่วงโอ้ยอาแค่รักษาสุขภาพอยู่เด้อเบิ่งทำไมอ่ะ
ไม่ได้ มันจะติดอันนี้
บ่เป็นไม่สิไม่ได้เป็นหยัง เราไม่ใช่ช่องที่เป็นครีเอเตอร์
เอาเราเป็นช่องที่เปิดรายได้ไง
ไม่เป็นไรถ้าก็จับแค่นั้นเลย มันไม่ใช่ครีเอเตอร์ครีเอเตอร์คือ
เอาก็เขาบอกว่าถ้าเปิดรายได้แล้วมันถ่ายไม่เห็นมัน
ไอ้นั่น ไม่เป็นไรไม่ลองพูดจ้ะ
หมุนไปหมุนมาอยู่พี่น้องวะ เวียนหัว เมื่อวานนี่ เขาเอิ้นหยังขี่ผ่านขอนแก่นบ่ ที่ว่าไปบ้านเธออะ
บรบือ
บรบือบ่ ไปมื้อวานนี้ขี่ผ่านบ้านไอ้พระพลอย ก็เลยซื้อของไป อั่น ให้แวะเข้าไปให้ผู้เฒ่า แต่ว่างงเดะอยู่บ้านนางเล่นสงกรานต์แล้ว
เขาเห็นเบอร์แล้ว
<laughs> ถูกสาดน้ำอยู่สองเทื่อ
คันเขาไปทางอ่างหอยข้อน่ะ เขาไปทางอ่างหอยข้อน่ะข้างในคือเป็นแถบเลยเห็นบ่เทิงคูคันเทิงคูคลองน่ะเขาเห็นบ่ ที่เขาสีให้เบิ่งน่ะ
อ๋อที่ว่าเป็นทางไอ้อะไรนะสะพานอิหยังเกาะ
อ่างเก็บน้ำหอยข้อ
ห้วยค้อ
แม่น ภรรยาอีสานว่าหันน่ะเขาเล่นเบิดแล้วมื้อว่างมื้อวานน่ะที่ว่าเขาซี้เข้าไปน่ะ
อืม โอ้แต่ว่างามเดะ คันพี่น้องเห็นนั่นที่ว่า เขื่อนลำพุงอะที่ว่ามันเป็นตัวหนังสือแต่ว่ามันเป็นหินเนาะเขาเฮ็ดแต่ว่าอดีตนั้นเป็นหญ้าแต่ว่าเป็นแบบพื้นสูงเป็นแบบใหญ่
กับ เขาเริ่มเขาทาง
เป็นตัวหนังสือเพิ่นเฮ็ด
กับเขาทางนาดูน
แบบงามเลย
มองนั่นมองปูไอ้นั่นน่ะปูทุนกับหม่อง หมองหันน่ะเขาเจ้าพากันเริ่ม
อ๋อที่เขาถามว่า
ปูอะไรนั่นน่ะเออเขาเจ้าคือปั่นไว้ปูทุนกระหม่อม
ปูอิหยังน่ะบ่
นั่นเป็นปูประจำจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นหยังจั่งถามติพี่น้อง ขี่ผ่านไปหม้องใดก็
ได้แล้ว
มีแต่อั่น
น้ำบาทได้
105 บาทครับซื้อ
มีข้าวบ่อ้าย
เอาจังบาท
เอาข้าวไปนำ อะไรก็บ่แม่นอ้ายเลาขายเป็นขีดคือกันบ่
สั่ง
โครงซี่โครง บ่เธอสิกินบ่
เขาว่า
เอาอันสิกินซี่โครงหรือว่าสิกินไอ้นี่
แล้วแต่เพิ่น
เอาอันนี้ จักสองขีดก็ได้อ้าย
ตัวหมู2 ขีดแล้ว
แม่น
ยื่นขายเนี่ยค่ะ
ลิ้นที่ละ80
อืม
มันคือไงใช่ปะถ้ากินแล้วเบิดเอาแต่นั่นล่ะ
กินด้วยไม่เป็นนะ
เอาแต่นั่นล่ะกินน้ำที่น้องกินเป็น แคบหมู
เธอจะเอาข้าวเท่าใดนี่
แล้วเขาขายแล้วเขาสองห่อ
ข้าวสามห่อตั่ว
เข่า
ค่ะ
แม่นจ้ะ
หนึ่งสาม
เอาสำหรับพี่น้องจะใช้คลิปนี้แค่ขอฝากกันไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
ลิ้นหัวจ้ะ
อายก